สวัสดีครับชานเมือง channel นะครับ ทดสอบยิงเทียนดูนะครับครับผม ด้วยหนังสติ๊กไรเฟิล CNC Top Upgrade นะครับครับผม CNC Top Upgrade เหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆเลื่อนสไลด์มาครับผมครับ ใช้กำลังส่งแรงยืดของยางนะครับ ไม่ผิดกฎหมายครับผม สามารถติดไฟฉายเลเซอร์ กล้อง red dot ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม ครับ เริ่มทดสอบกันเลยนะครับ รีบกันเลยครับรถมาครับ ครับผม โอเคครับ CNC Top Upgrade นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามชานเมือง channel ด้วยครับผม